แต่ดูแล้วมันพุ่งสูงไอ้พันนี้นะแล้วเม็ดมันใหญ่ไอ้ทูนมาดูดิเม็ดมันใหญ่
อืม อืม อันนี้มาจากที่ เมืองเลย
อำเภอ อำเภออะไร
ผาขาวเหรอคะ
ผาขาว จังหวัดเลยเพื่อนเป็นป่าไม้แล้วเขตนั้นมันอยู่ในป่าใช่ไหม
อืม อืม อ๋อนี่พุ่งพุ่งเร็ว
อืม เท่ากับลูกเงาะเลยว่ะ
พุ่งเร็ว อืม อันนี้ผมกินเงาะ
พันไข่เต่าพันไข่ห่าน
กินเงาะที่สพสามเนี่ยมาใส่ <laughs> เป็นสีแดง ตอนนี้เราหาลำไยไม่ได้เราไปขอซื้อลำไยเศษเขาก็ไม่ขาย
อืม
เราไปที่บิ๊กซีบอกบอกผู้จัดการหน่อยขอซื้อลำไยเศษที่เน่าแล้ว ไม่ขาย
นี่เขียวใช่ไหมครับเนี่ยพันเขียว
น่าจะ
เดี๋ยว
เขียวแหลม
เขียวน่าจะเขียว เขียวมันโตเร็ว
นี่ได้มาจากไอ้เต้ย นี่ไม่ใช่ผักหวานนะ ช้างนาว
อืม
พืชประจำจังหวัด มุกดาหาร นี่คือช้างนาว นั่นน่ะที่ใส่
อืม เฉพาะปีนี้พอได้มากี่กี่เม็ดคะเนี่ย
นี่ ล็อตนี้ล็อตนี้กับหน้าบ้าน
คนมันจะกัดคนที่ไม่อาบน้ำ
อืม
ทีนี้นะ
ใครไม่อาบน้ำ
อืม
นะ ยานินยานินสังเกตตรงนี้ รากมันนี่นะจากตรงนี้นะตรงนี้นะถ้าเราให้ลอยสูงสูงไว้ดี
อืม
อืม
ถ้าเอาฝังมิดไม่ดีปีแรกๆผมฝังมิดไม่ดีปีนี้ผมรู้เทคนิคแล้วผมเอาให้มันลอยสูงไว้สักเนี่ยสักสองข้อนิ้ว
อืม หมายถึงว่าตอนที่พอเม็ด
เอาลองดิน
เอาลงดินอืม
อ่า
อ๋อรากรากเขาลอย
อืม
รากขาวให้ลอยไว้
อืมทีนี้ถุงรุ่นนี้มาตรฐานเนี้ยที่เขาใช้กันแต่ทีนี้พอเอาปลูกพฤษภาเนี่ยพอกันยาตุลานี่เขาบอกว่ารากมันจะชนตรงนู้นแล้วก็เอาไปปลูกเนี่ยเพราะว่าพอหมดฤดูปลูกแล้ว
อืม อืม
ฉะนั้นผมว่าถุงรุ่นนี้ไม่เหมาะ
ต้องยาวขึ้นอืมอืม
ผมจะเถียงเขาอะ ใช่ไหมเราเถียงใน YouTube
อืม
เราอ่านเข้ามาแล้วเถียงว่ะกูไม่เชื่อมึงว่ะ
<laughs>
ใช่ไหม จริงไหม
ครับ
เพราะเราดูแล้ว พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาเองให้ฉันเอาไปปลูกเดือนกันยาตุลาเพราะว่ารากมันชนพอดีมันบอกงั้นเนี่ย กันยาตุลาฝนตกไปหา มันก็จะแรงแล้วเขาก็จะเกี่ยวข้าวแล้วใครจะปลูกอะ
อืม
พฤศจิกาธันวาไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ไม่มีใครปลูกแล้วไม่เคยทำครับ
เออ ฉะนั้นตรงเลี้ยงไว้มันเข้ารอบนู่นเข้ารอบตรงรุ่นนู้นนั่นไฮไลท์ที่ตั้งเป้า
ต้องเอาต้นนี้ไปลงถุงใหม่อะค่ะ
นี่ ทูน
ใกล้แล้วโอ้มันเกินกำหนดแล้ว
ยัง
รอเกษียณก่อน
ยังอะไรห้าสิบเส้นรอบวงห้าสิบพอ
ตอนนี้อะไรมันเพิ่งสี่สิบเก้า นี่ถูก หนอน กินใบมันเพราะมันอยู่ในอับนู้น อ่าจะดูสิ
อืม
นี่ ข้าวปีที่สอง ทีนี้ผมก็เลย เอามาแยกไว้ต่างหากอย่างนี้ ตามที่คุณพูดแต่ว่าเราที่เราดัดนิสัยมันมากกว่านะ ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นตามใจมัน มันต้องขึ้นตามใจเรา
<laughs> ถูกใจผอแหงคำนั้น
เออ เออ นี่ฉันให้เธออยู่อย่างดีเลยนะน่ะนะผืนละร้อยบาทเนี่ยสองตารางเมตรตารางเมตรละห้าสิบบาทนะเนี่ย
อืม
ทำบ้านให้มัน
อืม
แต่ทีนี้
โอ้
ทีนี้แมงมันหนอนมันนะหนอนใช่ไหมจ๊ะ
ห้าสิบหกเซนแล้ว
ครับ
ตอนนี้ห้าสิบหกเซนแล้วครับ
ยังไม่ถูกใจ
หนอนกิน
อีกสักนิดก่อน
อืมแต่หนูว่านี้ก็
กี่เซนนะ
โตมากแล้วนะคะเนี่ย
หกสิบห้าเซน
นั่นนะ
ใช่
อ๋อ
แกยังไม่พอใจกรีดเด้อจะบอกให้ไม่พอใจแกไม่กรีด
เออนี่ก็ยังไม่พอใจขายต้องขายกุมภามีนากะว่าเนี่ยรุ่นนี้ที่นี่ดูจากรถนั้นนะสี่พันต้นถึงห้าพันต้นเอามาขยายใส่สี่ล็อกเนี่ยล็อกละพันเนี่ย
ยังไม่พอใจขาย อืม อืม
แล้วก็คัดทิ้งอันไหนที่ไม่ออกรากอันไหนไม่ดีแล้วคัดต้นใหญ่มาไว้ด้วยกันต้นเล็กๆไว้ด้วยกัน
โอ้ถุงรุ่นนี้สุดยอดเลยครับเนี่ย
อืม
ใช่รากเขาไหมนี่
ไม่ใช่ไม่รู้
น่าจะเป็นรากลำไยเนาะ
ไม่ใช่อ่า
คืนนี้ก็ถ่ายได้แล้วนี่อันนี้พออขายเท่าไหร่ในรุ่นนี้
ก็ขายสามร้อยอ่ะเราต้องขายสามร้อยแต่เราไม่พอใจขายก่อน
สามร้อยอืม
ผลมาแล้ว
แกจะให้ต้นใหญ่กว่านี้อีก
เออนี่นี่สูตรอันนี้ เพราะว่าเหมาะอ่ะมันต้องถุงขนาดรุ่นนี้
อืม
รุ่นนั้นผมก็ยังไม่ถูกใจ มันต้องรุ่นนี้
อืม
รุ่นนั้นกว้างนะครับ
เออ รุ่นถุงปาล์มอ่ะ
อืม
หกคูณสิบสอง
ทงตาปานอืม
ที่จริงต้องหกคูณสิบสี่ไอ้นั่นสี่คูณสิบสี่หรือห้าคูณสิบสี่
อืม
นี่ นี่มาดูตรงนี้ดูตรงนี้ นี่ลองเอากาบมะพร้าวสี่ส่วนปุ๋ยคอกดินอย่างละหนึ่ง ใส่เผื่อว่ากาบมะพร้าวไม่มีส่วนนี่ถ้าได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้
อืม
คุณ
อืม
เห็นไหม
ที่จริงถ้าเรามองเราก็ว่าขายได้หมดแล้วของแก
จะมองว่าขายได้แต่ว่า
แต่ยังไม่พอใจ
เออมันมันมันคุณภาพดิ
อยากได้คุณภาพคนนี้
อันนี้ปีนี้ ให้นักศึกษาทำ
อืม
เละเละเลย
พอเราทำไปเราใส่ปุ๋ยไปยางเราไม่ต้องใส่เลยน้ำมันก็ไม่ต้องรดมันโตเองเลย
อืม
มันแอบกินกับ เหลือเหลือจากผักหวาน เรือนี้จะลื้อออกแล้วจะไปทำกล้วย ทิชชู
อืม
ตั้งใจไว้ เดี๋ยวปลายตุลา ไปพิจิตรเพื่อนผมจบ ด็อกเตอร์เจริญของทางทิชชูคัลเจอร์
กล้วยพันธุ์อะไรครับ
ว่า
น้ำว้า
มันบอกมันขายสิบบาท
ปากช่องหรือเปล่า
เออ มันขายสิบบาทเราจะไม่เชื่อมันสิบบาทแล้วเรามาย้ายใส่ถุงขายสามสิบห้า
สามต้นร้อยแต่เป็นหน่อนะ
หาหญ้าออกหาหญ้าออก